สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษากศนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูบูจะมานะคะเฉลยใบงานที่ห้าของระดับประถมศึกษา ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ นำเรื่องทศนิยม อ่า เอาใบงานมาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า ระดับประถมศึกษา อ่า อ่า พอเปิดไปสไลด์แรกก็เปิดมาสไลด์แรกก็เจอคำตอบเลยนะคะ สามารถเอาไปเขียนคำตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะอะขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ทศนิยมก็คืออ่าค่าของจำนวนเต็มที่แบ่งออกเป็นส่วนสิบส่วนร้อยแล้วก็ส่วนพัน นะคะ จะดูจะเห็นภาพนะคะ สามร้อยสิบสองจุด ห้าแปดสี่ อ่า เห็นไหมคะ จุดตัวนี้เขาเรียกว่าจุดทศนิยม ถ้าทศนิยมจะอยู่ด้านหลังจุดทศนิยม นะคะ ส่วนด้านหน้าตัวนี้ จะเป็น จำนวนเต็ม ก็เวลาอ่านก็จะเป็นสามร้อยสิบสอง ถ้าหลังทศนิยมก็จะอ่านทีละตัวทีละตัว ห้า แปด สี่ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง แล้วก็สามตำแหน่ง เห็นไหมคะ ถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ด้านหลังจุดทศนิยมจะมีแค่หนึ่งตัว ถ้าทศนิยมสองตำแหน่งด้านหลังจุดทศนิยมจะมีอยู่สองตัว ถ้าทศนิยมสามตำแหน่งด้านหลังจุดทศนิยมก็จะมีอยู่สามตัว ถ้าตัวอย่างที่ครูนำมาเป็นจุดทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะสามตำแหน่งเห็นไหมคะอ่าถ้าทศนิยมจุดด้านหลังทศนิยมเขาจะเรียกว่าเขาจะเริ่มตั้งแต่ส่วนสิบ ส่วนร้อยแล้วก็ส่วนพัน แต่ถ้าด้านหน้าทศนิยมเขาจะเริ่มตั้งแต่หลักหน่วยนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านไปเรื่อยๆนะคะ อย่าสับสนกันนะ ถ้าด้านหน้าทศนิยมเขาจะเริ่มตั้งแต่หลักหน่วย แต่ถ้าด้านหลังทศนิยมเขาจะเริ่มตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน อ่า ประมาณนี้ อ่ะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นะคะ ถ้าหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็นส่วนอะไรเอ่ย ส่วนสิบนะคะอ่าส่วนสิบ เวลาเขียนเป็นทศนิยมก็ สู่อ่าก็จะด้านหลังอย่างเงี้ยก็จะมีแค่หนึ่งตำแหน่ง เพราะว่ามันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอ่าทศนิยมสองตำแหน่งเขาเรียกว่าส่วนร้อยนะคะ จะมี ด้านหลังสองตัว ก็คือส่วนสิบส่วนร้อยเห็นไหมคะมีสองตัวสองตัวสองตัว เขาเรียกว่าทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้าทศนิยมสามตำแหน่งก็ด้านหลังก็จะมีอยู่สามตัวอ่าส่วนสิบส่วนร้อยแล้วก็ส่วนพันเห็นไหมคะอ่า ต่อไป อ่า อันนี้ก็จะเป็น ภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนสิบ อ่า ส่วนสิบ ส่วนสิบจะมีอยู่หนึ่งตำแหน่ง เห็นไหมคะ เวลาเขียน ก็จะมีด้านหลังจุดเนี่ยแค่หนึ่งตำแหน่ง อ่า ต่อไปส่วนร้อย ห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย เห็นไหมคะ อ่า อันนี้จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะ ถ้าส่วน ส่วนร้อยจะมีสองตำแหน่ง เวลาเขียนก็ ศูนย์จุดห้าหก เห็นไหมคะ ก็จะมีอยู่สองตัว สองตำแหน่ง สามร้อยสี่สิบสอง ส่วน หนึ่งพัน แสดงว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่ง อ่า เวลาเขียนก็จะมีอยู่สามตัวด้านหลัง เห็นไหมคะ อ่า อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า เวลาอ่านนะคะ อ่านยังไง ทศนิยมอ่านยังไง อ่า ด้านหน้า ด้านหน้าเราก็จะอ่านเป็นจำนวนเต็มเลยนะคะ อ่า แต่ด้านหลังจุดทศนิยมเราจะอ่านทีละตัว อ่า ตัวอย่าง เช่น ห้าสิบแปดจุดสามแปด อ่า เวลาด้านหน้าเราจะอ่าน ห้าสิบแปด อ่า อ่านแบบเต็มๆเลย ห้าสิบแปด ด้านหลังจุดทศนิยมเราจะอ่านว่า สามแปด อ่านทีละตัว นะคะ อ่า ต่อไป อ่านว่าอย่างไรเอ่ย อะไรเอ่ย ลอง ลอง ลองอ่านดูซิ อ่า ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุด สองสี่ อ่า ประมาณนี้นะคะ การอ่านทศนิยม อ่ะ ต่อไปข้อที่สองในใบงานเขาถามว่า เนี่ย อ่านได้ตรงกับข้อใด อ่า อ่านได้ตรงกับข้อใด ก็คืออ่านว่า ศูนย์จุดหกสี่ ฉะนั้นตรงกับข้อกอไก่ค่ะ ทำใบงานไปพร้อมๆกันเลยนะ ต่อไปข้อสาม เขาบอกว่า ข้อใด เรียงลำดับจากน้อย ไปหามาก น้อยไปหามาก ข้อนี้ตอบกอไก่ เห็นไหมคะ อ่า เวลา เวลาดูอ่ะนะคะ จากน้อยไปหามาก เห็นไหม อ่า เวลาดูให้ ให้ ให้สังเกตดูเลขตัวด้านหน้าก่อน ด้านหน้าทศนิยมก่อน เห็นไหมคะ อ่า ถ้าด้านหน้าเนี่ย สมมุติว่าเขาเรียง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย อันเนี้ย แต่นี่เขาเรียง เรียง สี่ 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 เฮ้ย เหมือนกันหมด อ่า ทีนี้พอเหมือนกันหมดแล้ว จำนวนมันเท่ากันไง เราก็ต้องไปดูด้านหลังทศนิยม อ่า สิบห้า ไป ยี่สิบเอ็ด ไป หกสิบเอ็ด ไป เจ็ดสิบเอ็ด อ่ะ ข้อนี้เรียงจากน้อยไปหามาก เห็นไหม เพิ่มไปทีละตัว ทีละตัว เห็นไหม แสดงว่าข้อนี้ถูก จากน้อยไปหามากไง สิบห้า ไป ยี่สิบเอ็ด ไป หกสิบเอ็ด เออ ไป เจ็ดสิบเอ็ด อย่างเงี้ย อ่า ทำไมข้อสองไม่ถูก ทำไมขอไข่ไม่ถูก อ่า ก็ดูสิคะ เห็นไหม มัน ลดนะคะ มันไม่ใช่เพิ่ม เห็นไหม อ่า ข้อต่อต่อไปก็มัน มันลดลงเนาะ อ่า ประมาณนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ ต่อไป ข้อสี่เขาถามว่า ข้อใดเป็นเท็จ ข้อใดเป็นเท็จ ก็แสดงว่าข้อข้อใด มันไม่ถูกอะค่ะนะประมาณนี้ สิบเจ็ดจุดสองห้า สองอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง สองอยู่ในหลักอะไรคะ จุดทศนิยมเริ่มจากหลักหลักอะไรเอ่ย หลักสิบเห็นไหมคะสองต้องเป็นอยู่ในหลักสิบแสดงว่าข้อนี้ อ่าเป็นเท็จเห็นไหมคะเออก็ต้องตอบข้อนี้เป็นเท็จ อ่าต่อไปข้อสองลองลองลองทวนซิข้อสองอ่า สิบสามจุดสี่แปด หนึ่งอยู่ในหลักสิบอ่าหนึ่งอยู่ในหลักสิบ อ่าเมื่อกี้ครูบอกว่าด้านหน้าทศนิยมมันจะเริ่มจากหลักหน่วยหลักสิบอ่าหน่วยสิบร้อยพันเห็นไหมหนึ่งอยู่ในหลักสิบถูกไหมก็ถูกเพราะว่าสามเป็นหลักหน่วยแล้วก็ต่อไปเป็นหลักสิบเห็นไหมสามอยู่อ่าหนึ่งอยู่ในหลักสิบถูกต้องไงอ่าต่อไป ข้อคอควายห้าสิบเก้าจุดห้าแปด แปดอยู่ในหลักส่วนร้อยใช่ไหมอ่าส่วนสิบส่วนร้อยอ่ะถูกต้องแปดอยู่ในหลักส่วนร้อยถูกต้องอ่าต่อไปข้ององู ยี่สิบสามจุดห้าเก้า สามอยู่ในหลักหน่วยเห็นไหมอ่าจุดเริ่มหน้าทศนิยมอ่ะจะเริ่มจากหลักหน่วยเสมอ แต่ถ้าหลังทศนิยมจะเริ่มจากหลัก สิบเสมอถูกต้องค่ะอืมฉะนั้นตอบก็ไก่ ไป ลองทำดูอ่า ดูภาพข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เขียนในรูปทศนิยม อ่าเขียนรูปเศษส่วนได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่าด้านหลังทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง มีสามตัวก็แสดงว่าสามตำแหน่งถ้าสามตำแหน่งก็จะส่วนเท่าไหร่ เริ่มจากส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันฉะนั้นก็จะต้องตอบ อ่าส่วน หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ อ่า ก็คือ อ่าเจ็ดส่วน หนึ่งพัน นะคะ นี่อ่ะมาเลยมาทำใบงาน พร้อมๆกันเลยนะคะหน้าใบงานต่อไป เปิดหน้าที่เจ็ดเลยนะคะใบงานอันนี้นะคะอ่าตัวอย่างเขามีตัวอย่างให้แล้วอันนี้น่าจะไม่พลาดแล้วนะอ่า สิบสามจุดสี่แปด อ่า เขาขีดเลขสาม สามอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะหน่วยมีค่าเท่ากับสามถูกต้อง อ่าต่อไปเขาขีดหลักสี่ สี่อยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ อ่าเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยเนาะ ครูมีตัวอย่างเห็นไหม อ่า หนึ่งอยู่ในหลักอะไรเอ่ย ถ้าเริ่มก่อนจุดทศนิยมเนี่ยจะเริ่มจากหลักอะไร หลักหน่วย อ่า ก็เขียนไปเลย หนึ่งอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ อ่า ต่อไปเขาถามว่า สี่ สี่อยู่ในหลักอะไร อยู่จุดหลังทศนิยม สี่ก็จะอยู่อยู่ในหลักส่วนอะไรคะ ส่วนร้อยใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ่า เขียนไปเลยนะคะ เขียนไปพร้อมกันเลย ต่อไป หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งแปด ศูนย์อยู่ในหลักอะไรเอ่ย หน่วยสิบ อ่า ศูนย์จะอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ อ่า ต่อไปแปดอยู่ในหลักอะไรเอ่ย อ่า หลังทศนิยมจะเริ่มตั้งแต่หลักส่วนสิบส่วนร้อย เห็นไหม แปดจะอยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เขียนไปเลยค่ะ อ่า ต่อไป สิบเจ็ดจุดห้า เจ็ด อยู่ในหลักอะไร ด้านหน้าเลย ด้านหน้าจะเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่า มีค่าเท่ากับเจ็ด อ่า ต่อไปห้า อยู่ในหลักอะไรเอ่ย ส่วนอะไรเอ่ย ส่วนสิบ นะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า อืม นะคะ ต่อไป หนึ่งพันสองร้อยสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่ง ไหน เวลาดูนะ หนึ่ง นะ เขาขีดหนึ่งละ หนึ่ง อยู่ในหลักอะไรเอ่ย ส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนหน่วยสิบ ร้อยพัน อ่า หนึ่ง จะอยู่ในหลักส่วนพัน มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เขียนไปเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่า ต่อไป ถามหลังจุดทศนิยมบ้าง ศูนย์ อยู่ในหลักอะไร ส่วนอะไรคะ ส่วนอะไร ส่วนสิบ อ่า มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ นะคะ ต่อไป อ่า ศูนย์จุดสองเก้า ข้อห้าแล้วนะ ศูนย์จุดสองเก้า ศูนย์ อยู่ในหลักอะไรเอ่ย ด้านหน้าทศนิยมจะเริ่มตั้งแต่หลักหน่วยนะคะ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่า อ่ะ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะคะ ต่อไป สอง อยู่ในหลักอะไรเอ่ย สอง อยู่ในหลัก เออ สอง ก็จะอยู่ในหลักส่วนอะไรคะ ส่วนสิบนะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะคะ อ่า โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ